สวัสดีจ้ามื้อนี้เราก็มาดำนาเนาะมาเบิ่งกันเด้อจ้าว่าการดำนาและไถนามันสิเป็นแบบใดเนาะจ้า บัดทีนี้สิพากันไปทัวร์ไปทัวร์เบิ่งเลยนะจ้าบัดทีนี้จ้าบัดทีนี้เราไปเบิ่งนำกันเนาะ นี่ล่ะจ้าการดำนาอันนี้ก็เป็นการดกกล้าเด้อจ้าพู้นหม้องพู้นก็สิเป็นการไถไถนาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน ที่สิดำเนาะจ้าบัดทีนี้เราสิพากันย่างไปเบิ่งไกลไกลเลยเด้อจ้า อันนี้ก็สิเป็นการไถนา